สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างครับ มีใครเป็นผู้โชคดีบ้างครับ ก็พอดีผมมาสรุปล่างโค้งสุดท้ายนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ พอดีก็เอาสองสูตรมาสรุปให้นะครับ ก็สูตรตัวเดียวและก็สี่ตัวนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้หลุดนะครับ พี่น้องวิ่งล่างแม่นๆตัวเดียวได้เลขสามใช่ไหมครับ ก็หลุดไปเดี๋ยวตามกันต่อครับสูตรนี้นะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผมมามาสรุปประกบคู่ให้นะครับ สูตรนี้ก็มาสองตัวเลยนะครับนะครับ ได้เจ็ด แปด สี่ ห้า ผลลัพธ์สองตัวล่างบานออกแปด ห้า มาสองตัวเลยนะครับนะครับ ก็จะได้ประกบคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เจ็ด สาม แล้วก็แปด สาม แล้วก็สี่ สาม แล้วก็ห้า สาม นะครับ ก็พอดี เด่นสุดเน้นๆก็ผมก็เจาะให้ก็เจ็ด สาม นะครับ พอดีก็ไม่เห็นนะครับ เจ็ด กับสาม นี้นะครับ ไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามกันต่อนะครับ ผมจะใช้สองสูตรนี้มาสรุปให้เหมือนเดิมนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้อง ก็จะมาชุดนี้นะครับ ใกล้เคียงนะครับ ชุดนี้ก็ใกล้เคียงบนบนนะครับ ผลลัพธ์สองตัวละบนก็ออกสองเจ็ดอันนี้ก็ออกแปดห้าพอดีก็เลขสามก็ไม่มี น่าจะเป็นเลขห้านะครับ พี่น้องก็น่าจะมีโอกาสถูกบ้างนะครับ พอดีก็เป็นเลขสามก็หลุดไปนะครับ สูตรนี้หลุดไปนะครับ ก็มาตามสูตรนี้กันต่อนะครับ สูตรนี้จะได้ ได้ตัวไหนกันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พี่น้องนะครับงวดหน้ามาตามกันต่อนะครับ มาดูครับสูตรตัวเดียวนี้นะครับ สูตรตัวเดียวนี้จะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับนะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้มาให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้นะครับ มาให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ วิ่งล่างมันแม่นตัวเดียวนะครับพอดีงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปพลาดพลาดไปนะครับ ก็ได้เลขสามก็พอดีก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับ ก็หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะครับ เรามาตามกันต่อครับสูตรนี้นะครับ น่าสนใจครับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าผมก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูครับสถิติของงวดแรกนะครับงวดที่หนึ่งนี่ก็ ได้หนึ่งตัวเดียวนะครับงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ พอดีผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ แรกนะครับผ่านเป็นงวดแรกนะครับ และถัดมาก็ได้แค่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมาได้เลขสี่ผลก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับเลขสี่ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้เลขสองนะครับ ผลลัพธ์สองตัว ก็ออกอยู่ที่ สามสองนะครับเลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้เลขหกนะครับหกตัวเดียวผลลัพธ์ สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามหกนะครับ เลขหกก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับห้างวดนะครับท่านผู้ชม ติดหลักหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดนี้ได้เลขสามตัวเดียวผลก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับงวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชม หลุดนะครับ ก็ ก็มาตามกันต่อนะครับสูตรนี้นะครับน่าสน น่าสนมากนะครับเพราะได้ตัวเดียวนะครับงวดนี้จะ ได้ตัวไหนกันนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมามาลุ้นกันต่อครับว่าสูตรนี้จะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้เด่นตัวเดียวนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มามาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งออกเลยนะครับ สอง หกหกแล้วก็สอง สอง เจ็ดนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่แปดห้านั้นล่างนะครับ แล้วก็สาม ตัวรางวัลที่หนึ่งก็ออกอยู่ที่ สี่ หนึ่ง สามนะครับแล้วครั้งที่สองก็สอง ห้า สี่นะครับ ครั้งที่สามก็สี่ เจ็ด สี่ ครั้งที่สี่ก็เจ็ด หก ศูนย์ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งก็ มีสองนะครับ หก แล้วก็หก แล้วก็สอง สอง เจ็ดนะครับ แล้วก็ สามตัวรางวัลที่สี่นะครับครั้งที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่คือนี้นะครับเจ็ด หก ศูนย์นะครับ เจ็ดแล้วก็หกแล้วก็ศูนย์นะครับก็ใช้ตำแหน่ง เดิมนะครับที่จะมา ทำเป็นสูตรให้พี่น้องนะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ครับ แล้วก็หลักสิบท้ายครั้งที่สี่ก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หน่วย ท้ายครั้งที่สี่ก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับ บวกเจ็ดคงที่นะครับทุกครั้งเลยนะครับเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับ แล้วงวดนี้แหละครับจะได้เด่นตัวไหนกันอันนี้ก็ บวกกันสี่ครั้งนะครับเลขหกนี้นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็ได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ก็ ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ สี่บวกหกนะครับสี่บวกหก ก็ จะได้สิบนะครับสิบบวกศูนย์ก็จะได้สิบนะครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ บวกเจ็ดคงที่ ก็จะได้เจ็ดนะครับงวดนี้ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับพี่น้อง จะมาหรือเปล่านะครับได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับ ได้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ห้างวดรวดนะครับแล้วงวดที่หกก็หลุดไปนะครับพลาดไปนะครับแล้วงวดที่เจ็ดนี้จะเดินหน้ากลับเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับได้เจ็ดตัวเดียวนะครับถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก พี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีสูตรใหม่ๆออกมาก็จะได้ ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ที่ได้กดติดตามก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่ท่านไหนที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านไหนชื่นชอบสูตรนี้ก็ลองไปติดดูนะครับ วิ่งล่างแม่นๆนะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ได้เจ็ดตัวเดียวงวดนี้นะครับ จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็พลาดไปนะครับ ได้สามก็พอดีผลก็ออกที่แปดห้านะครับ ก็หลุดไปนะครับ แล้วงวดนี้ล่ะครับ งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ